สถาปนากองเรือยุทธการ โดยในปีนี้ 2564 กองเรือยุทธการได้กำกับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองสร้างขวัญ และกำลังใจให้กับข้าราชการในกองเรือยุทธการ และจัดให้มีการประกวดบ้านพักในหมู่บ้านกองเรือยุทธการเพื่อและลูกจ้างที่พักอาศัยได้ร่วมมือกันรักษาความสะอาดเรียบร้อยและพัฒนาบ้านพักอาศัยให้สวยงามยิ่งขึ้น สำหรับการมอบทุนการศึกษาในปีนี้กองเรือยุทธการได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากสหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองเรือยุทธการทุนศึกษาให้แก่ผู้ที่รับการทุนการ ดังรายชื่อต่อไป เด็กชายชัยชนะศรีรื่นเด็กชายทันทัศน์วสุนิต เจริญเวชสกุล เน่าเด็กหญิงช่อทิพย์ม่วงกล่ำ ประภาวินสารรัตน์ รางปานทอง ขุนเพ็ง เด็กหญิงชฎาทัศน์เรืองฤทธิ์ เด็กหญิงปริษาเถื่อนสันเทีย ภูมิธรรมรอดพันทน เด็กชายรณกรเด็กชายกิตภาสคงคำ เด็กหญิงอริ
การมอบทุนการศึกษา ให้แก่บุตรข้าราชการ และลูกจ้างของกองเรือยุทธการนั้น จะกระทำในวันคล้ายวันสถาปนากองเรือยุทธการเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ให้แก่บุตรข้าราชการและลูกจ้าง กับเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในการศึกษาของบุตรได้อีกทางหนึ่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติดูแลบ้านพักอาศัยของทางราชการ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวย